สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Coffin Baby หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Two Box Murder 2 นะครับ ซึ่งเป็นภาคต่อจาก Two Box Murder ในปี 2004 ภาคนี้นับได้ว่าโคตรสยอง ถึงขนาดโดนแบนไปทั่วโลกเลยนะครับสำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะครับ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นและตามไปรับชมการสปอยกันได้เลย คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง 18 ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ เล่น Cabal PC ได้แล้ววันนี้ สัมผัสความคลาสสิกแบบ original ใน Cabal UltimateCombo บนคอมของคุณ ระบบครบ พร้อมให้คุณสนุกไปกับการจัด skill และไอเทม และไปใส่เต็มกับผู้เล่นคนอื่นใน Nation War ให้มันหยด ลงไปบู๊ใน dungeon ก็สนุก สมัครเล่นเกมผ่านลิงก์ด้านล่าง แล้วอย่าลืมกรอก item code นี้ เพื่อรับไอเทมฟรีมูลค่าสูงสุดถึง 1,000 บาททันที โหลดเลย เรื่องราวเริ่มขึ้นที่เมืองฮอลลีวูดในปี 1958 ซึ่งเผยให้เห็นภาพสุสานพร้อมกับพาดหัวข่าวของเหตุการณ์สยดสยองที่เกิดขึ้นครั้งใหญ่ในเมือง และมีงานศพของหญิงสาวเคราะห์ร้าย เมื่อเวลาผ่านไปฆาตกรต่อเนื่องก็สูบบุหรี่แบบชิวๆพร้อมกับหลบหนีการจับกุมไปได้ โดยตัวฆาตกรต่อเนื่องก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ อีกหลายสิบปีต่อมาที่เมืองเดิม หนังจะเผยให้เห็นสาวผมบลอนด์คนหนึ่ง ซึ่งเธอมีชื่อว่าซาเมนธา ซาเมนธากำลังเดินสวนทางกับใครบางคน อีกทั้งท่าทีของเธอก็เริ่มหวาดระแวง เหมือนว่ามีใครสะกดรอยตามเธออยู่ แต่พอหันไปก็ไม่เห็นวี่แววของใครเลย เมื่อเธอกลับมาถึงอพาร์ตเมนต์ เธอก็มองซ้ายมองขวาดูความปลอดภัย จากนั้นเธอก็เปิดประตูเข้ามาในห้องเพราะคิดว่าคงปลอดภัยแล้ว ซาเมนธาก็ชะล่าใจและไม่ปิดประตูให้สนิท จากนั้นเธอก็ไปเปิดตู้เย็นหาเครื่องดื่มมาดับกระหาย ทันใดนั้นในตอนที่เธอไม่ระวัง มันก็มีบุคคลปริศนาแอบเข้ามาในบ้าน มันเดินผ่านเธอไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งตัวเธอก็รู้สึกถึงความผิดปกตินะครับ เหมือนมีใครกำลังบุกรุกเข้ามา เพื่อความแน่ใจ ซาเมนธาก็ตัดสินใจไปเช็คห้องนอน แต่สิ่งที่โผล่ออกมาก็คือน้องแมวจะทำให้เธอตกใจ พอเธอตั้งสติได้เธอก็คิดว่าคงไม่มีอะไรแล้วแหละ จากนั้นเธอก็ไปเคาะประตู roommate ซึ่ง roommate ก็มีชื่อว่าซาบีน่า ซาเมนธาตั้งใจจะชวนเธอมาดื่มด้วยกัน แต่หารู้ไหมว่าซาบีน่าที่อยู่ในห้อง เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วเจอกับชายปริศนา มันใช้มือปิดปากเธอไว้ จากนั้นมันก็ใช้มีดคัตเตอร์ละเลงใบหน้าของเธออย่างสยดสยอง เสร็จแล้วมันก็ปีนระเบียงหนีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้รับแจ้งเหตุ เจ้าหน้าที่แจ็คสันซึ่งเขาเป็นนักสืบ เขาก็ได้ทำการสอบปากคำเฟรดแฟนหนุ่มของซาเมนธา ซึ่งตัวเขาก็ทำอะไรไม่ถูกเลยนะครับเฟร็ดก็ตกใจกับเสียงร้องของผู้หญิงที่อยู่ในห้อง จากนั้นเจ้าหน้าที่แจ็คสันก็ถามว่าตอนเกิดเหตุตัวของเฟร็ดอยู่ที่ไหน เฟร็ดเลยบอกว่าเมื่อคืนเขานอนดูกีฬาอยู่ที่ห้อง แต่เจ้าหน้าที่แจ็คสันก็ไม่เชื่อและพยายามซักไซ้ต่อว่า เขาเป็นคนที่ลงมือฆ่าซาบีนาโดยมีรายงานจากพี่สาวของซาบีนาในเวลา 8:45 เธอพบศพอันน่าสยดสยองอยู่ในห้อง แต่การลงมือของคนร้ายครั้งนี้ถือว่าโหดมาก ตัวของเหยื่อถูกกระซวกนับ 72 แผล พร้อมกับเฉือนใบหน้าจนมีสภาพเละเทะ อีกทั้งคนก่อเหตุยังหลบหนีไปได้ โดยที่ไม่ทิ้งร่องรอยใด ๆ เลย นั่นทำให้เฟร็ดช็อกมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องสาวของแฟนเขา ที่น่าตกใจกว่านั้นคือซาเมนธาไม่ได้ยินเสียงกรีดร้องของน้องสาวตัวเองเลย จากนั้นเจ้าหน้าที่แจ็คสันก็พูดว่า เขามาที่เกิดเหตุลักษณะนี้มา 6 ครั้งแล้ว ซึ่งมันเกิดจากอาชญากรคนเดียวกัน แต่มันเปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยๆ ทันใดนั้นซาแมนธาก็เดินออกมาด้วยจิตใจแตกสลาย เจ้าหน้าที่แจ็คสันเขาเสนอให้ซาแมนธาเข้ารับการบำบัดจิตใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้เสียหายต้องได้รับการเยียวยาตามกฎหมาย แต่ซาแมนธาก็ขอปฏิเสธข้อเสนอของตำรวจ เธอไม่รับฟังสิ่งที่เขาพูด แถมเธอยังบอกอีกว่า ถ้าตำรวจลากคอคนร้ายมาไม่ได้ เธอจะเป็นคนลากคอมันและแก้แค้นมันด้วยตัวเอง ซึ่งนั่นก็ทำให้เจ้าหน้าที่แจ็คสันถึงกับตวาดใส่เธอนะครับเพื่อเรียกสติ เขาบอกว่ารู้ไหมว่าในแต่ละวัน เขาต้องรับมือกับคดีคนตายกี่คน ตำรวจทำงาน 7 วันไม่มีวันหยุด และเขาต้องเผชิญหน้ากับเรื่องพรรค์นี้ โดยที่ไม่รู้เลยว่าไอ้ตัวที่มันก่อเหตุมันจะลงมือกับใครต่อ และแทบทุกครั้งที่มีคดีแบบนี้ขึ้นมา เขาก็ต้องบอกกับญาติคนตายแบบนี้ซ้ำๆ คิดว่ามันง่ายมากไหมล่ะกับสิ่งที่เขาต้องเจอ เจ้าหน้าที่แจ็คสันก็ตวาดความอัดอั้นตันใจออกมาพอสมควรเลยนะครับ จากนั้นเขาก็อยากให้ซาแมนธาให้ความร่วมมือกับตำรวจ แต่ซาแมนธาก็ยังสติหลุดอยู่ ด้วยความสับสนทั้งหมด เธอจึงเดินเลี่ยงเขาไปก่อน ส่วนทางด้านของเฟร็ดก็ถามเจ้าหน้าที่แจ็คสันว่า เราสามารถจับกลุ่มคนที่มีประวัติก่อเหตุลักษณะนี้ได้ไหม ซึ่งเจ้าหน้าที่แจ็คสันก็บอกว่าเขาจะต้องจับมันให้ได้ แต่มันอาจต้องใช้เวลา เพราะฆาตกรคนนี้มันมีวิธีก่อเหตุเหมือน3ฆาตกรในอดีต ซึ่งประกอบไปด้วยแจ็คเดอะริปเปอร์ เจฟฟรีย์โดโนแวน และริชาร์ดลามิเรส ซึ่งแต่ละคนที่เอ่ยชื่อมาผมว่าเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ เพื่อความปลอดภัยเฟร็ดก็จูบลาและส่งซาแมนธาขึ้นรถ ซึ่งเขาก็แอบเป็นห่วงเธอไม่น้อย แต่ทว่าตำรวจคนนั้นก็ดันเปลี่ยนเส้นทางไปที่โรงพักทำให้ซาแมนธารู้สึกไม่ปลอดภัย เธอจึงพูดขู่ตำรวจไปว่า ถ้าจงใจทำไม่ดีไม่ร้ายกับเธอ เธอจะร้องเรียนโรงพักนั้นให้เอาเรื่องให้ถึงที่สุด นั่นจึงทำให้ตำรวจคนนั้นเปลี่ยนใจ และขับพาเธอมาส่งในที่เกิดเหตุ ภายในที่เกิดเหตุก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง เขาก็ได้มาขัดขวางซาแมนธาให้รออยู่ข้างนอก อย่าเข้าไปรบกวนการทำงานของเจ้าหน้าที่ ในตอนนี้ทางตำรวจกำลังกู้ศพอยู่ แต่ทว่าซาแมนธาก็ไม่ยอม เธอก็ดึงดันจะเข้าไปข้างในให้ได้ เมื่อเธอเข้ามาด้านในห้องพัก เธอก็ต้องเห็นตำรวจเอาแผ่นพลาสติกคลุมศพน้องของเธอ เธอไม่เข้าใจจึงเข้าไปต่อว่าพวกตำรวจว่าทำแบบนี้ทำไม ตำรวจก็บอกว่าศพของน้องสาวคุณมันคือหลักฐานสำคัญ แต่ซาแมนธาก็สติหลุด เธอก็ยังคงต่อว่าตำรวจว่าขั้นตอนบ้าอะไรของพวกคุณ ปกติเขาต้องใช้ผ้าขาวในการห่อศพไม่ใช่หรอ พวกคุณตอบฉันมาเดี๋ยวนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซึ่งในเรื่องซาแมนธาก็ยังไม่ได้เห็นศพน้องนะครับ แต่เธอทราบข่าวจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ พวกเขาก็บอกไปแบ่งรับแบ่งสู้ว่า ทางเราไม่สามารถหาข้อสรุปอะไรได้ จนกว่าจะมีข้อพิสูจน์เพิ่มเติม จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็บอกให้ซาแมนธาเข้าไปรอในห้องนอนของซาบีนา เมื่อเธอได้เข้าไปซาแมนธาก็ได้พบกับเตียงนอนที่เต็มไปด้วยคราบเลือด ชนิดที่ว่ากระจายไปทั่วห้อง และพอเธอไปดูในห้องน้ำเธอก็เห็นสัญลักษณ์บางอย่างที่ถูกวาดไว้บนกระจกซาแมนธาจึงตัดสินใจวาดมันลงบนแขนของเธอ ซึ่งทันใดนั้นเจ้าหน้าที่โคก็เดินเข้ามา เขาบอกซาแมนธาว่าตอนนี้เราได้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้ว และเขาต้องการพาตัวเธอไปให้ปากคำที่โรงพัก ตกดึกในคืนนั้นตำรวจก็พาซาแมนธามารอที่รถ เขาบอกให้เธอนั่งรอที่หลังรถก่อน เขาขอตัวไปทำธุระสักครู่ ตำรวจก็บอกให้เธอเปิดประตูทิ้งเอาไว้นะครับ เพราะประตูรถตำรวจมันจะเปิดได้จากด้านนอกเท่านั้น ถ้าปิดไปแล้วเธอจะไม่สามารถออกมาได้ เมื่อตำรวจไปทำธุระสักพัก มันก็มีคนจรจัดเข้ามารบกวนเธอ เธอจึงตัดสินใจปิดประตูเพื่อตัดความรำคาญ พอคนจรจัดเดินจากไปแล้วซาแมนธาก็นั่งรออยู่หลังรถสักพัก แต่เธอก็สงสัยว่าทำไมตำรวจคนนั้นไปนานนัก ทันใดนั้นคนร้ายในชุดดำก็พังกระจกเข้ามา มันก็จับตำรวจทุ่มและตัดคอเขาอย่างน่าสยดสยอง จากนั้นมันก็โยนหัวให้ซาแมนธา คนร้ายมันก็เอื้อมมือมาลากเธอออกไปจากรถ ซาแมนธาพยายามขัดขืนแต่ก็โดนตีจนสลบ รู้สึกตัวอีกทีเธอก็พบว่าตัวเองถูกขังไว้ในห้องมืด ซึ่งมันเป็นห้องใต้ดินของที่ไหนสักแห่ง ในนี้มีทั้งหนูและแมลงสาบไต่ยั้วเยี้ยเต็มไปหมด แถมบรรยากาศยังนับได้ว่าไม่ต่างอะไรจากห้องทรมาน เธอรู้ตัวทันทีเลยว่าถูกคนร้ายจับมาที่นี่ ซาแมนธาก็โดนจับไว้ในกรงขังราวกับกรงสัตว์ และทันใดนั้นห้องก็สว่างขึ้น เผยให้เห็นว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่ความมืด แต่ภายในนี้มันเหมือนโรงเชือดสัตว์ชัดๆ และมันก็มีกล่องเครื่องมือวางไว้บนเก้าอี้ตัวหนึ่ง พอเธอได้เห็นแววตาอันน่าสยองของฆาตกร ซาแมนธาก็ตะโกนบอกให้มันปล่อยเธอไปซะ แต่มันก็ดับไฟลงโดยที่ไม่สนคำพูดของเธอเลยแม้แต่น้อย เช้าวันต่อมาซาแมนธาก็ตื่นขึ้นในกรงอีกครั้ง ซึ่งฉากนี้ก็จะเฉลยให้เห็นว่า คนร้ายที่ลักพาตัวเธอมามันคือฆาตกรต่อเนื่องที่มีฉายาว่า Coffin Baby มันสวมโม่งดำพร้อมกับฟันที่โคตรสยอง มันเข้ามาเปิดดูแขนของซาแมนธาที่เธอเขียนสัญลักษณ์เอาไว้ มันก็ยิงฟันสุดอีใส่เธอนะครับเพราะมันเกลียดสัญลักษณ์นี้ จากนั้นมันก็เอาแปรงทองเหลืองมาขัดที่แขนของเธอ ซาแมนธาก็กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ซึ่งมันขัดจนหนังของเธอหลุดออกมาทั้งหมด จากนั้นมันก็ปล่อยเธอไว้อย่างนั้นในความมืด สิ่งที่ฆาตกรมันทำแต่ละอย่างนี่โคตรอำมหิตเลยนะครับ ในเช้าวันที่2ของการถูกจับ ซาแมนธาก็ถูกทรมานอีกครั้ง Coffin Baby มันก็ถือปืนไฟเข้ามา จากนั้นมันก็เผาที่แขนของเธอเพื่อฆ่าเชื้อ ซาแมนธาก็ยังคงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดจนแทบขาดใจ แขนของเธอไหม้เกรียมจนแทบไม่เหลือชิ้นดี ซึ่งตัวของฆาตกรก็ยังคงไว้ชีวิตซาแมนธาอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ชีวิตของเธอไม่ต่างอะไรจากนรกบนดิน เธอผวาและจิตตกในกรงขังอยู่ตลอด เมื่อวันที่ 5 ผ่านไปหลังจากที่เธอโดนจับ แต่ฆาตกรมันก็ออกล่าเหยื่อรายใหม่อีกครั้ง มันไปที่ลานรถไฟแห่งหนึ่ง และมันต้องการฆ่าคนและนำศพกลับมาที่บ้าน ส่วนซาแมนธาที่ไม่ได้กินอะไรเลย เธอก็ก้มไปกินน้ำที่ขังอยู่ในกรงเพื่อประทังชีวิต แต่น้ำมันก็สกปรกเกินไป มันเกินกว่าที่ร่างกายมนุษย์จะรับไหว ซาแมนธาก็อ้วกออกมาทันทีเลยนะครับ ซึ่งพอ Coffin Baby มันกลับมาเจอ มันก็โยนขวดน้ำเปล่าให้เธอเพื่อประทังชีวิต ซาแมนธาก็ดื่มน้ำเข้าไปด้วยความกระหาย แต่พอเธอจะถามมันว่ามันต้องการอะไรจากเธอ Coffin Baby มันก็จากไปซะก่อน เมื่อเข้าสู่วันที่ 7 ซาแมนธาก็เอากระดาษปูพื้นมาพันแขนเอาไว้ ซึ่งแขนของเธอก็เริ่มมีหนอง และเธอก็ยังคงแปลกใจว่าทำไมฆาตกรถึงยังไว้ชีวิตเธออยู่ เธอจึงตะโกนถามมันว่าแกต้องการอะไรจากฉันกันแน่ จู่ๆฆาตกรมันก็โยนหัวคนแบบสดๆเข้ามาในกรง ซาแมนธาที่เห็นแบบนั้นก็รีบถีบกลับไปอย่างไว จากนั้นก็ปิดกรงแล้วสบถด่ามันว่ากูเกลียดมึง ในเวลาต่อมาบนท้องถนนสายหนึ่ง เราจะได้เห็นรถของชายผิวดำ4คน ซึ่งในรถก็มีสาวอีก1คนด้วยนะครับ พวกเขาออกตามล่าคู่อริในย่านสลัม ซึ่งพวกเขาก็สบถออกมาด้วยความหัวเสียว่า รู้งี้น่าปล่อยให้มันอยู่บ้าน จากนั้นคนในรถก็เริ่มทะเลาะกัน คนขับก็เตือนเพื่อนนะครับว่าพวกมึงใจเย็นก่อน ช่วยกันแหกตาดูทางก่อนได้ไหม จากนั้นพวกเขาก็มาจอดรถ ซึ่งมันอยู่ใกล้กับที่ตั้งโกดังของ Coffin Baby ในขณะที่พวกเขาอยู่บนรถ มันก็มีรถเข็นคันหนึ่งไถมาตัดหน้า คนขับก็ลงไปเข็นให้หลีกทางนะครับ แต่พอเข็นเข้าไปในความมืด รถเข็นคันนั้นมันก็ย้อนกลับมาหลายรอบ คนขับก็ถึงกับหัวเสีย และทันใดนั้นฆาตกรมันก็โผล่ออกมา เผยดวงตาสีฟ้าอันสุดสยอง แต่ชายผิวสีก็ไม่ได้มีท่าทีกลัว แถมพี่แกยังกราดด่าด้วยความโมโห แต่ความปากดีก็ไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยนะครับ Coffin Baby มันก็ใช้ไม้ฟาดหน้าเขาจนเลือดกลบปาก ซึ่งทำให้คนอื่นในรถที่เห็นก็ถึงกับช็อก พอคนในรถเห็นท่าไม่ดีก็จะลงไปช่วย แต่พวกเขาก็โดนมีดปาดเขาที่หน้าไปหวั่นคาที่ นั่นทำให้คนที่เหลือเห็นท่าไม่ดีและใส่เกียร์หมาหนีทันที ซึ่งฆาตกรมันก็ใช้ปืนไล่กราดยิงพวกเขาอย่างกับหมา จากนั้นมันก็เบนความสนใจมาหาผู้หญิงคนสุดท้ายที่ช็อกอยู่บนรถ เธอกลัวจนหนีไปไหนไม่ได้ มันก็ใช้ปืนยิงเครื่องเสียงเพื่อตัดความรำคาญเป็นอย่างแรก จากนั้นรายต่อไปก็คือเธอ ไปหวั่นคารถ เวลาผ่านไปพวกตำรวจก็ยังคงอยู่ในสภาพหัวเสีย เพราะถึงแม้ว่าพวกเขาจะโยงคดีที่ผ่านมาได้ และเหยื่อทั้งหมดก็อยู่ในเมืองฮอลลีวูด แต่พวกเขาก็ยังตามหาตัวฆาตกรต้นเหตุไม่ได้สักที ขนาดตรวจ DNA แล้วยังไม่สามารถเอาไปเทียบกับอัตลักษณ์ของบุคคลได้ ซึ่งเจ้าหน้าที่โคก็ได้ปรึกษากับเจ้าหน้าที่เวฮาร์ด พวกเขาได้นำรูปถ่ายในคดีที่มีสัญลักษณ์แปลกๆ ที่ถูกเก็บจากห้องน้ำของซาบีน่า พอเช็คดูแล้วมันคล้ายคลึงกับอักษรอียิปต์โบราณ หรือจะเป็นอักษรวูดูหรือยันอะไรสักอย่าง แต่พวกเขาไม่สามารถระบุได้ ในวันที่ 10 ของซาแมนธาซึ่งตอนนี้เธอก็ยังคงมีชีวิตอยู่ Coffin Baby มันก็ได้ทยอยลากร่างเหยื่อเข้ามา มันเตรียมจะชำแหละร่างออกไปชิ้นๆ ซึ่งนั่นก็ทำให้ซาแมนธาช็อกมาก เธอคิดว่านี่มันคือนรกขุมไหนกันแน่ และทันใดนั้นก็มีหญิงสาวเสื้อแดงคนหนึ่งที่ยังไม่ตาย เธอค่อยๆ คลานออกมาจากถุง พอเธอเห็นซาแมนธาอยู่ในกรงเธอก็มาขอความช่วยเหลือ แต่ซาแมนธาก็บอกว่าเธอหนีออกไปไม่ได้ เพราะตัวเธอเองก็ถูกจับมาเหมือนกัน แม่สาวเสื้อแดงก็รับปากนะครับว่าจะไปตามคนมาช่วย แต่นั่นก็ไม่ทันการ เพราะ Coffin Baby มันเห็นซะก่อน มันก็ใช้ค้อนฟาดที่หัวของเธอทีเดียวหลับ จากนั้นซาแมนธาก็ตะโกนบอกให้มันหยุด แต่มันก็ไม่สนนะครับ Coffin Baby ก็เอาถุงคลุมหัวสาวเสื้อแดงเอาไว้ จากนั้นมันก็จัดการทุบเหมือนเนื้อสเต็ก เรียกได้ว่าไม่เหลือชิ้นดี ฉากนี้นี่โคตรป่าเถื่อน เสร็จแล้วมันก็ถือเลื่อยมาตัดแขนขาของเธอซ้ำ แล้วมันก็ออกจากห้องไปหน้าตาเฉย ทิ้งให้ซาแมนธาจมอยู่กับกองเลือดในห้อง ในเวลาต่อมาเฟร็ดก็ถูกตำรวจเรียกมาสอบสวนที่โรงพัก พวกเขาต้องการสอบปากคำเรื่องซาบีนาแต่ยิ่งซักไซ้มากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำให้เฟร็ดยอมรับสารภาพออกมา มันบอกว่ามันไม่ได้คบแค่กับซาแมนธาเท่านั้น แต่มันคบซ้อนกับซาบีน่าน้องสาวของซาแมนธาด้วย เรียกได้ว่าพี่แกเก็บแพ็คคู่เลยนะครับ รักพี่เสียดายน้อง มันให้เหตุผลว่าที่นี่ฮอลลีวูดนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ พวกตำรวจก็ยืนยันและไม่แปลกใจกับสิ่งที่มันพูดเลยนะครับ จุดนี้พวกเขาก็ได้คำตอบแล้วว่าทำไมถึงมี DNA ของเฟร็ดอยู่ที่เตียงนอนของสองพี่น้อง มันเป็นเพราะพี่แกควบสองนี่เอง จากนั้นเจ้าหน้าที่โคก็บอกว่า ถ้าไอหมอนี่มันเป็นฆาตกรจริงมันคงไม่กล้าสารภาพเรื่องพวกนี้ออกมาหรอก นั่นทำให้เฟร็ดหลุดจากการเป็นผู้ต้องสงสัย ในเวลาต่อมาฆาตกรมันก็ลากทีวีมาให้ซาแมนธาดู มันก็ยื่นป๊อปคอร์นให้เธอด้วยนะครับ ซึ่งเธอก็รับเอาไว้เพราะไม่มีอะไรตกถึงท้องมาหลายวันแล้ว จากนั้นมันก็เปิดทีวีให้เธอดู แต่ซาแมนธาที่แค้นจัด เธอก็เอาแต่ก่นด่ามันแบบเสียหมา จากนั้นก็เขวี้ยงโถฉี่ใส่มัน พอเป็นแบบนั้น Coffin Baby มันจึงลากทีวีออกไป แล้วมันก็เอาหัวฉีดน้ำแรงดันสูงมาฉีดใส่เธอแทน เข้าสู่วันที่ 12 ของความทรมาน ซาแมนธาก็นอนนิ่งอยู่คนเดียว ประกอบกับความหิวโหย เธอจึงจับแมลงสาบในห้องขึ้นมากินประทังชีวิต แต่รสชาติมันนับว่าสะอิดสะเอียนสุดๆ เธอก็ฝืนมันกินไม่ลงและอาเจียนออกมา แต่สุดท้ายเธอก็ต้องทำใจกินมันเข้าไปอีกครั้งนะครับเพื่อให้ตัวเองรอด ในเวลาต่อมาซาแมนธาก็งงไปไกลตาแตกอีกครั้ง เมื่อมีคนมาวางดอกไม้ไว้ที่หน้ากรงขัง เธอไม่รู้ว่าตอนนี้เจตนาของ Coffin Baby มันคืออะไรกันแน่ หรือมันต้องการชื่นชมเธอเพราะเธอสามารถปรับตัวได้ อย่างไรก็ตามเฟร็ดก็ยังคงถูกนำมาสอบปากคำอยู่หลายครั้ง ซึ่งตำรวจก็หัวเราะออกมา จากนั้นเฟร็ดก็เล่าให้ฟังว่า ตอนที่มันคบซ้อนอยู่กับซาบีน่า มันได้มีลูกด้วยกันกับซาบีน่าหนึ่งคนชื่อว่าเจสสิก้า ระหว่างที่ทั้ง 4 ไปปิกนิกด้วยกัน ซาแมนธาก็ชวนให้เขาไปเดินเล่นด้วย โดยปล่อยให้ซาบีน่าดูแลเจสสิก้าอยู่คนเดียว ซึ่งซาแมนธาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าโดนแฟนนอกใจไปคบกับน้องสาวอยู่ แต่พอกลับมาอีกทีก็ไม่เห็นเจสสิก้ากับซาบีน่าแล้ว เขามองดูรอบๆและเห็นว่าซาบีน่าเอามือจุ่มลงไปในน้ำ หลังจากนั้นซาบีน่าก็เดินจากไปเพื่อตัดความสัมพันธ์ต่อกันและกัน เธอไม่หวนกลับมาอีกเลย เหลือแค่ผ้าปูรองพื้นปิกนิก ที่มันมีสัญลักษณ์แปลกคล้ายกับที่อยู่บนกระจกในวันที่ซาบีน่าตาย แต่เจ้าหน้าที่โคก็ไม่เชื่อและตบหน้ามันไปหนึ่งดอก เขาบอกว่าแกจะแต่งเรื่องเพื่อเอาตัวรอดจากข้อหานี้เหรอ แกเพิ่งหนีตายจากคู่อริแก๊งคนดำมา จนต้องไปมุดหัวซ่อนที่บ้านของผู้หญิงเพื่อเอาตัวรอด แต่เฟร็ดก็ยังยืนกรานคำเดิมว่าเขาไม่ใช่ฆาตกรที่ฆ่าซาบีน่า ซึ่งแก๊งคนดำที่ตำรวจพูดถึง ก็คือแก๊ง4คนที่โดน Coffin Baby กระทืบไปก่อนหน้านี้นะครับ เฟร็ดมันเลยบอกว่าหน้าที่ตำรวจก็คือการช่วยชาวเมืองไม่ใช่เหรอ แต่ตำรวจก็ไม่ฟังและไล่เขาออกจากห้องสอบสวน หลังจากที่ซาเมนธาถูกจับเป็นเวลานาน บวกกับเห็นภาพสยองตั้งแต่วันแรก อาการของเธอก็เหมือนจะควบคุมตัวเองไม่ได้ ตอนนี้เธอเหมือนกับคนเสียสติ ซาเมนธาก็ได้กลิ่นเนื้อย่างนะครับ จากนั้น Coffin Baby มันก็เอาเนื้อย่างใส่กระทะมาเสิร์ฟให้เธอ นั่นทำให้ซาเมนธารีบกินด้วยความหิวโหย ซึ่งเนื้อที่มันนำมาให้เธอกิน มันก็เพิ่งชำแหละมาจากแม่สาวเสื้อแดง ซึ่งตอนนี้เธอก็ยังมีชีวิตอยู่ แต่ถูกเฉือนเนื้อไปทำอาหารแบบทั้งเป็น นั่นก็ทำให้ซาแมนธาถึงกับรีบคายเนื้อออกมาทันที แต่เธอก็ทนความหิวโหยไม่ไหว สุดท้ายเธอก็กลืนเนื้อกลับเข้าไปและกินมันอย่างอร่อย หลังจากซาแมนธาได้กินเนื้อที่ฆาตกรมันพึงพอใจแล้ว มันเลยไปแปลงโฉมตัวเองให้หล่อเหลา นั่นจึงเผยให้เห็นใบหน้าที่โคตรสยองของมัน Coffin Baby มันก็จัดการตัดแปะใบหน้าของตัวเองนะครับ พอมันแต่งหล่อเสร็จมันก็จัดการกับเหยื่อต่อหน้าต่อตาของซาแมนธาซึ่งตอนนี้เธอก็ไม่มีท่าทีขยงเหมือนวันแรก แต่กลับดูภาพนี้อย่างตื่นเต้น พร้อมกับกินป๊อปคอร์นไปด้วยราวกับว่าดูทีวีโชว์อยู่ ตัดภาพมาที่เมืองเฟร็ดที่มัน move on จากซาแมนธาได้แล้ว พี่แกก็ควงสาวใหม่อย่างไว แต่นั่นก็ทำให้มันโดน Coffin Baby ลากไปกระทืบ มันก็จับตัวเฟร็ดได้สำเร็จ จากนั้นมันก็ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตที่ซาแมนธาจนล้มลง เสร็จแล้วก็ทำการล่ามโซ่เธอเป็นรูปไม้กางเขน พร้อมกับเอาภาพคู่ของเธอกับเฟร็ดมาติดไว้ จากนั้นมันก็เอาร่างของเฟร็ดมาขึ้นแท่นชำแหละ ซาแมนธาก็ขอร้องว่าอย่าทำร้ายเฟร็ด แต่ฆาตกรมันก็ไม่สนใจ มันก็รีบสับเข้าที่กลางอกของเขาพร้อมกับกระชากหัวใจออกมา ไอ้เฟร็ดไปหวัน เสร็จแล้ว Coffin Baby ก็ตัดหัวของเฟร็ดและโยนให้ซาแมนธา จากนั้นมันก็มาปลดโซ่ให้เธอ ซาแมนธาก็เข้ากรงไปแต่โดยดีเลยนะครับ Coffin Baby มันก็ทิ้งท้ายโดยการวางหัวของเฟร็ดไว้ให้ เพื่อให้เธอไว้ดูต่างหน้า ต่อมาฆาตกรมันก็ไปค้นรูปเก่าของมัน เพื่อดูว่าตัวของมันเกิดมาได้ยังไง เราจะเห็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งในยุค 50 ซึ่งก็เป็นแม่ของ Coffin Baby โดยฉากจะย้อนหลังไปในตอนต้นเรื่อง ในฉากที่มีงานศพของหญิงเคราะห์ร้ายคนนั้น ซึ่งแท้จริงแล้วหญิงสาวที่ตายก็คือแม่ของ Coffin Baby ตัวของมันเกิดมาจากศพที่ตายท้องกลมนะครับ เรียกได้ว่าพี่แกแหกท้องออกมาจากในโลงศพเลยทีเดียว นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงตั้งฉายาตัวเองว่า Coffin Baby หลังจากนั้นมันก็ลากซาแมนธาออกมาจากกรง เธอก็กรีดร้องขอชีวิต แต่มันก็ตัดมือเธอไปหนึ่งข้าง เสร็จแล้วก็เอาไฟร้อนๆมาลนเพื่อห้ามเลือด ซาแมนธาก็ยังคงกลับเข้ากรงแต่โดยดี Coffin Baby ก็ใช้ชิ้นส่วนของมนุษย์เลี้ยงดูเธอ ซึ่งเธอก็กินมันอย่างอร่อยเลยนะครับ ฉากนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าจิตใจของซาแมนธามันไม่เหลือแล้ว เธอถูกความชั่วร้ายกัดกินไปที่เรียบร้อย เวลาผ่านไปซาแมนธาก็เอามือแตะที่เลือด แล้ววาดสัญลักษณ์ประหลาดบนกำแพง พอวาดเสร็จเธอก็ถือหัวเฟร็ดขึ้นมาคุยด้วย จากนั้นก็จินตนาการว่าเฟร็ดยังมีชีวิตอยู่ ทางด้านฆาตกรมันก็ทำเนื้อมนุษย์อบ พี่แกก็ถือไวน์กินไปด้วยราวกับภัตตาคารชั้นดี ซึ่งมันก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่ซาแมนธาได้คุยกับเด็กหญิงปริศนา ผมเดานะครับว่าถ้าน้องไม่ใช่ผีก็น่าจะเป็นภาพหลอน ซาแมนธาบอกว่าเราต้องหนีจากที่นี่แล้ว เราอยู่ที่นี่ไม่ได้ จากนั้นเธอก็ขอให้เด็กหญิงไปเอาเลื่อยมาให้ ซาแมนธาใช้โอกาสนี้เลื่อยแม่กุญแจจนขาด เมื่อเธอจะหันไปขอบคุณเด็กหญิง น้องก็หายตัวไปแล้ว แผนต่อไปของเธอคือสลับเสื้อผ้ากับศพ เพื่อหลอกฆาตกรว่าเธอยังคงอยู่ในกรง จากนั้นเธอก็ตัดข้อมือของศพด้วยนะครับเพื่อความเนียน ซาแมนธาก็ย่องออกจากกรงด้วยความระมัดระวัง เธอก็มาเจอกับศพของเด็กหญิงคนนั้นที่ตายอยู่ในเปล จากนั้นก็มีเสียงร้องขอให้ช่วย ซึ่งเป็นชายชราคนหนึ่งในชุดขาว เขามีชื่อว่าแวนส์ ซาแมนธาเดินเข้าไปใกล้เขา เธอถามแวนว่าติดอยู่ที่นี่มานานเท่าไหร่แล้ว ซึ่งลุงก็ไม่รู้นะครับ แต่เขาบอกว่านานมาก และเขาก็ถามเธอว่าเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นไหม เธอเป็นยังไงบ้าง ซาแมนธาก็ได้แต่ตอบทำนองว่า เราควรขอบคุณเธอดีกว่า เธอคือพระแม่มารีของพวกเรา พอฆาตกรมันหันกลับมาที่กรง มันก็เข้ามาดูเพื่อความแน่ใจนะครับว่าซาแมนธายังอยู่ไหม แต่สิ่งที่มันเจอคือศพ Coffin Baby ได้พบว่าตอนนี้ซาแมนธาได้หนีไปแล้ว จากนั้นมันก็ออกตามล่าเธอทันที ซาแมนธาก็มั่นใจนะครับว่าตอนนี้ Coffin Baby มันรู้ตัวแล้ว แวนจึงชวนให้เธอมาสวดมนต์ต่อพระเจ้า แต่ซาแมนธาก็มองว่าแผนนี้คงไม่ได้ผล เธอจึงย้อนกลับไปที่ห้องเดิม เพื่อตามหาเด็กผู้หญิงคนนั้น ซึ่งเธอมั่นใจอย่างมีความหวังว่า วิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนั้นคงจะพาเธอไปเจอทางออกได้ แต่มันก็ไม่ทันการ เพราะ Coffin Baby มันมาจับตัวเธอได้ซะก่อน มันก็พาเธอมาขังไว้ที่กรงอีกครั้ง แต่รอบนี้ซาแมนธาสู้กลับ เธอคว้ากระโถนฉี่ฟาดมันแบบยับยับตามด้วยการหยิบขวานมาสู้กับมัน แต่เธอก็เสียหลักซะก่อน เพราะ Coffin Baby มาตวัดโซ่ล็อกคอของเธอ จากนั้นมันก็จับร่างของเธอทุ่มด้วยความโกรธ เสร็จแล้วก็คว้าเลื่อยมาหวังจะทำร้าย แต่ซาแมนธาก็คว้าถังเหล็กมาสู้ ตัวของ Coffin Baby มันก็กลิ้งตกบันไดไปนะครับ จากนั้นซาแมนธาก็เดินตามหาแสงสว่าง เธอก็เดินเข้ามาเรื่อยๆ จนได้เจอกับแวนที่ยังอยู่ ซาแมนธาก็ตัดโซ่เพื่อปล่อยเขาเป็นอิสระ ลุงก็พูดทิ้งท้ายว่า เชื่อหรือยังว่าการสวดมนต์ต่อพระเจ้าได้ผล ทั้งสองก็ได้เห็นเด็กผู้หญิงในชุดขาวอีกครั้ง ซึ่งน้องก็นำทางให้ซาแมนธาไปเจอลิฟต์ ส่วนแวนก็บอกให้ซาแมนธาขึ้นไปเถอะ ฆาตกรมาทำอะไรเขาไม่ได้แล้ว เนื่องจากเขาถูกฆ่าตายมานานแล้ว ซาแมนธาก็เชื่อคำพูดของแวนนะครับและขึ้นลิฟต์ไป เมื่อทั้งสองมาถึงดาดฟ้า Coffin Baby มันก็มาดักทางเอาไว้ มันก็จับตัวน้องชุดขาวห้อยต่องแต่งนะครับ เพื่อหวังจะใช้น้องเป็นตัวประกัน แต่ด้วยความโหดเหี้ยมของมัน มันก็ปล่อยมือจากน้องซาแมนธาที่เห็นแบบนั้น เธอก็ใช้โอกาสนี้สู้กลับ สุดท้ายตัวของ Coffin Baby ก็ตกลงไปเช่นกัน ซาแมนธาก็ลงมาที่ชั้นล่างด้วยความรู้สึกโล่ง เพราะตอนนี้เธอเป็นอิสระแล้ว แต่ทันใดนั้นก็เห็นว่าน้องคนเดิมยังคงอยู่ในสภาพปกติ ซาแมนธาก็เข้าไปอุ้มเด็กผู้หญิงคนนั้นออกมา แต่แท้จริงแล้ว สิ่งที่ซาแมนธาอุ้มคือศพของน้อง ซึ่งศพก็แห้งเหมือนตายมานานมากแล้วนะครับ นั่นก็ทำให้ซาแมนธาไปไหนไม่รอด Coffin Baby ที่ยังไม่ตาย มันก็ได้ลากหัวเธอกลับเข้าไปอีกรอบ เหล่าวิญญาณที่ถูกฆ่าตายก็เดินตามเธอเข้ามา ต่อมาทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจ พวกเขาก็ตามสืบร่องรอยของฆาตกรต่อเนื่อง จนที่สุดก็ได้เบาะแสสำคัญ นั่นก็คือคลิปวิดีโอบนมือถือของเฟรดซึ่งเขาเป็นคนถ่ายคลิปไว้ก่อนวันเกิดเหตุ ในคลิปมันจะเป็นคลิปที่เฟรดจ้องหน้ามาทางฆาตกรต่อเนื่อง นั่นทำให้พวกเขารู้ทันทีเลยว่าเฟรดพูดความจริงทุกอย่าง อีกทั้งความจริงเรื่องของซาบีน่า ซึ่งจริงๆแล้วเจสสิก้าลูกสาวของเขาถูกจับถ่วงน้ำจริงๆ เมื่อนำข้อมูลการชันสูตรของศพเจสสิก้ามาดู พวกเขาก็พบว่า DNA ของน้องไม่ใช่ DNA ของซาบีน่านะครับ แต่เป็น DNA ของซาแมนธานั่นแปลว่าเฟรดมีลูกกับซาแมนธาไม่ใช่ซาบีน่า และมันวางแผนจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับซาบีน่าด้วยกัน เธอแค้นที่ถูกนอกใจ และจะถูกทอดทิ้ง สุดท้ายเธอก็ไปลงกับลูกตัวเอง ตัดกลับมาที่ Coffin Baby มันก็เอาผ้าปูปิกนิกแบบเดียวกัน กับวันที่ซาแมนธาฆ่าเจสสิก้า ซึ่งซาแมนธาก็อยู่ในสภาพเสียสติ เธอเอาแต่ร้องเพลงกล่อมลูก เหมือนไปปมตราบาปในใจที่ฆ่าลูกตัวเอง ทันใดนั้นเธอก็ได้สติอีกครั้ง เพราะวิญญาณของน้องเอามือถือมาให้ ซาแมนธาก็ใช้โอกาสที่ Coffin Baby มันเผลอ โทรแจ้งตำรวจทันที ซึ่งตำรวจก็นำทีมมาที่โกดังทันทีเลยนะครับ และพวกเขาก็เจอกับซาแมนธาและศพอีกมากมาย หนำซ้ำยังมีโครงกระดูกของคนที่ตายไปแล้วนับ10 ปี เหล่าตำรวจก็ยังคงช็อกแบบซ้ำซ้อน เมื่อพวกเขาเจอกับร่างหนึ่งที่ถูกตรึงเอาไว้ บนร่างกายถูกสลักเป็นตัวอักษรว่า ถ้าฉันเกิดมาแล้วดีเลิศไม่ได้ ฉันก็จะทำในสิ่งที่เลวทราม เพื่อทำให้อะไรสักอย่างมันดีขึ้น การบุกรุกโกดังก็เจอศพมากมาย นับว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญของเมืองฮอลลีวูดอีกครั้ง สื่อก็นำเสนอกันยกใหญ่เลยนะครับ ถึงแม้ซาแมนธาจะเป็นผู้รอดชีวิต แต่เธอก็ต้องชดใช้กรรมในฐานะที่ฆ่าลูกตัวเอง ส่วนศพหนึ่งที่ถูกนำขึ้นรถฉุกเฉิน พวกเขาก็พบว่าศพนั้นมันขยับได้ และนั่นมันก็คือตัวของ Coffin Baby มันได้จัดการฆ่าเจ้าหน้าที่ทั้งหมดอย่างโหดเหี้ยม และหลบหนีไปได้ และ Coffin Baby ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Coffin Baby หรือ Two Box Murder ภาค 2 ผมบอกเลยว่าในหนังนี่โหดจริงๆนะครับ สมแล้วที่ถูกแบนจากทั่วโลกเลยนะ แต่อย่างน้อยพี่ Coffin Baby แกไม่ฆ่าคนมั่วเหมือนไอ Art the Clown นะครับ ตัวของมันจะเลือกฆ่าเฉพาะคนเลวเท่านั้นนะ เหยื่อหลายๆคนที่มันนำมาฆ่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีบาปทั้งนั้น มันก็จะมีแค่น้องชุดขาวกับแว้นนะครับที่เราไม่รู้เหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงถูกฆ่ากันแน่ ซึ่งสิ่งที่ Coffin Baby มันทำทั้งหมด มันก็จะเป็นตามคำที่มันสลักไว้บนศพเลยนะ ถ้าฉันเกิดมาแล้วดีเลิศไม่ได้ ฉันก็จะทำในสิ่งที่เลวทราม เพื่อทำให้อะไรบางอย่างมันดีขึ้น และสิ่งที่พี่แกทำก็คือการไล่ฆ่าคนบาป แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะครับ และตัวหนังก็ยังไม่ได้บอกแน่ชัดเลยว่าตัวของ Coffin Baby มันคือคนหรือมันคือปีศาจกันแน่ เพราะพี่แกเกิดมาจากศพของหญิงตายท้องกลม ตัวของผมเองก็ยังไม่เคยดูภาคแรกเลยนะครับ เลยไม่รู้ที่มาที่ไปที่แน่ชัด ถ้าคลิปนี้เพื่อนๆกดไลค์ถึง 2,000 ไลค์ ไม่แน่ผมอาจจะเอาภาคหนึ่งมาสปอยให้ดูอีก และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับอุดมการณ์ของ Coffin Baby ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ